สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ พาท่านผู้ชมนะคะมาที่บ้านดงบ่อเหนือนะคะตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาชมที่ดินนะคะ4ไร่1งาน33ตารางวานะคะ อันนี้ก็คือที่เห็นข้างหน้าเนี่ยนะคะก็คือว่า ถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านนะคะ เชื่อมต่อจากถนนถีนานนท์นะคะลงมานะคะ ประมาณ600เมตรนะคะ แล้วก็ผ่านหน้าแปลงของเรานะคะ เชื่อมต่อไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็มากับน้องทิพย์ตามเคยนะคะ น้องทิพย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องทิพย์นะคะ อธิบายให้ฟังนะคะว่า หน้าแปลงของเรานะคะ แล้วก็ทางด้านขวาของน้องทิพย์ด้านซ้ายของน้องทิพย์ตรงลึกลงไปนะคะ ความกว้างความยาวอะไรยังไงคะน้องทิพย์
ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตเนี่ยก็คือ 245 เมตร ถ้าหันหน้าเข้าแปลงเนี่ยซ้ายมือเนี่ยมุมแคบเนี่ยก็คือจะ 17 เมตร ด้านหลังเนี่ยก็คือว่า 250 เมตร แล้วด้านขวามือเนี่ยที่เราจะเดินลงไปเนี่ยก็คือว่า200เอ้ย40 เมตรค่ะ 40 เมตรนะคะ
แปลงนี้ห่างจากถนน
ทีนานนท์
ตีนานนท์
นี่
ถนนสี่เลนลงมา600เมตรเนาะทิพย์
ค่ะใช่600 เมตร
600เมตรนะคะ
เนี่ยค่ะมันก็จะมาถึงเนี่ย
มันก็จะมาจดตรงนี้นะคะ
จุดตรงนี้
จุดตรงรั้วแนวเพื่อนบ้านนะคะ
ตรงไป
ใช่ใช่
ตรงไปจนถึงฝั่งที่เราจะพาเดินไปนี่แหละ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านหลังเนาะทิพย์เนาะที่มันเข้าง่ายๆเนาะ
ค่ะ
นะคะ
ด้านหลังมันก็จะมีแบบแนวรั้วเป็นขอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวกลับออกไปนะคะ จะพาไปดูชมทางด้านหน้านะคะ ท่านผู้ชม ที่นี่นะคะ บ้านดงบ่อเหนือนะคะตำบล
ยาง
ตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
แต่โซนทางนี้ถ้าทางยางตลาดเนี่ยถ้าจากแปลงนี้นะถ้า จะใช้บริการเกี่ยวกับสนามบินก็เป็นสนามบินขอนแก่น มันจะประมาณ70 โล
เนาะ
ค่ะจะใกล้เพราะว่ากาฬสินธุ์ไม่มีสนามบิน
70 แปลงนี้ห่างจากขอนแก่น60เนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ
65 กิโล
ใช่60ประมาณ60
ประมาณ60เนาะ
ค่ะ60 กิโล
อันนี้นะคะ เป็นด้านหน้าเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ
เจ้าของนะคะ เสนอขายยกแปลงนะคะ เท่าไหร่นะคะน้องทิพย์
2,500,000 บาท
2,500,000 บาทนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ทางด้านหน้านะคะที่เราเห็นอยู่นะคะ หน้าถนนเนี้ย ก็จะเป็นสภาพปัจจุบันเนาะน้องทิพย์เนาะที่เราไปถ่ายทำนะคะ ว่าปีนี้นะคะคือทางเจ้าของเขานะคะ ไม่ได้มาไถไว้เนาะทิพย์เนาะ
ไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้เคลียร์ค่ะปีนี้ไม่ได้เคลียร์
ไม่ได้เคลียร์นะคะ ไม่ได้เคลียร์หญ้ามันก็เลยรกนะคะ เพราะว่าฝนมามันก็รกเหมือนเดิมนะคะ
แต่เรามีรูปที่ว่าเขาเคลียร์คือไอ้พวกหญ้าพวกอะไรนี่ออกที่โล่งอย่างสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดู
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นภาพให้ดูบริเวณนี้แต่ก่อนก็จะโล่งสวยเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ ที่ดินนะคะ ถ้าเราจะจัดล็อกนี้ได้ไหมน้องทิพย์
ได้ค่ะอันนี้นะใช่เหมาะเลยแหละเพราะว่าหน้ากว้าง
เนาะ
ค่ะที่ดินหน้ากว้างๆลักษณะแบบนี้หายากมากเลยส่วนมากนะก็คือจะไม่ค่อยมี
ใช่ เนาะ
อืม ใช่กว้างมาก
มีต้นไม้อยู่2ต้นเนาะทิพย์เนาะที่เห็นนะ
ค่ะ อันนี้มีต้นอะไรฮะเขาเรียก
ต้นพะยอม
มีต้นพะยอมใหญ่อยู่2ต้นนะคะจะพาเดินลงไปทางด้านหลังแปลงนะคะที่ติดกับที่นาของเพื่อนบ้าน เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังแปลงนะคะ
จากตรงนี้ตรงขึ้นไปนะทิพย์นะถึงถนนคอนกรีตทางด้านที่40เมตรนะทิพย์เนาะ
ใช่
ลักษณะพื้นที่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ใช่อันนี้ก็จะหันมาทางนี้ก็คือเป็นด้านขวามือ
ขวามือของน้องทิพย์ที่อยู่หลังแปลงนะคะ
ใช่ขวามือที่จะไปจรดกับที่ฝั่งทางด้านแคบ
ทางด้านแคบ17เมตรนะทิพย์เนาะ
ใช่ค่ะ นะลักษณะพื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีหลักรั้วไม้เป็นปักแล้วก็เป็นเหมือนคันนาเป็นแนวตรงไปค่ะ
ทางนี้ ตรงนี้เลยนะคะ
ใช่
อันนี้น้องทิพย์ก็ขึ้นไปแล้วนะคะ ทางนี้นะคะ ก็ทางเข้ามาทางนี้ มันจะแคบลงมาเรื่อยๆเนาะทิพย์เนาะเส้นทางนี้
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเรามาจากถนนทีนานนท์มันก็จะมาเจอมุมที่แคบก่อนแล้วก็ไล่ไปถึงมุมกว้าง ค่ะถ้ามาเจอคือทางนี้คือจะเจอ17เมตรก่อนคือเป็นที่เราจะประมาณแนวต้นตาลนั้นนะคะแนวต้น
โอ้โหกว้างมากเลยนะคะท่านผู้ชม 245 นะคะเนี่ยน้องทิพย์เดินวัดนะ
กว้าง กว้างมากค่ะ กว้างมาก เนี่ยค่ะ มาจด ตรงนี้
สุดตรงไหนนะคะน้องทิพย์
จุดตรงนี้นะคะ
อ๋อจะสุดตรงเนี้ย
จะตัดลงมาประมาณตรงนี้
จะมีแนวต้นยูคาอยู่เนาะต้นยูคาใหญ่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะดาและน้องทิพย์นะคะจะพาออกไปถนนสีเลนนะคะแล้วก็
แล้วก็ไปยางตลาด
ยางตลาดเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะไปดูตลาดยางตลาดว่ามันใหญ่ขนาดไหน
เนาะ
ค่ะแต่ก็
ไป โอเคนะคะท่านผู้ชมไปกันเลยนะคะ ก็ออกจากหน้าแปลงนะคะท่านผู้ชม จากตรงนี้ไปก็600 เมตรนะคะ ถึงถนน
ถึงถนนสี่เลนถนนทีนานนท์
สี่เลนนะคะ ที่นานนท่าเลี้ยวซ้ายนะคะก็
เข้ากาฬสินธุ์
ไป กาฬสินธุ์นะทิพย์เนาะเลี้ยวขวาก็เข้าตลาดยางตลาด
ค่ะ ยางตลาดออกไปขอนแก่น
ค่ะ
โคราช
ค่ะ มาก็จะเป็น
โผล่ออกมาแล้วก็จะเป็นหลังคาเหล็ก ร้านขายยิ่งรวย
ยิ่งรวยอลูมิเนียม นะคะ ยิ่งรวยตรงนี้ก็จะเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ เขาจะขายผักปลอดสารพิษนะคะ
บ่ได้ลา
อันนี้นะคะ
ออกมาจากหน้าแปลงไม่ไกลก็ถึงตัวอำเภอนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรนะคะน้องทิพย์ทีนานนท์
ทีนานนท์
ทีนานนท์นะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยางตลาด อันนี้ที่ว่าการอำเภอยางตลาดนะคะ
ที่ว่าการอำเภอนี่ก็เท่ากับว่าห่างจากที่เราประมาณกิโลนึง
กิโลนึง น้องทิพย์นะคะ ถ้าตรงไปก็ไปขอนแก่นนะทิพย์เนาะ
ค่ะ
ขอนแก่นเดี๋ยวน้องทิพย์จะพาเข้าไปเลาะแถวแถวตลาดนะคะ
นี่คือ
อันนี้จะเป็นข้างในบริเวณตลาดเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ที่เรามาถ่ายมันเป็นวันอาทิตย์ไง
แล้วก็มันก็สายแล้วเนาะ
ใช่ร้านปิด
ถ้าตอนเช้าๆจะคึกคักมากนะคะตรงนี้
เขาก็ขายข้าวสารอ๋อข้าวเหนียวโลละ30 35
เนี่ยเดี๋ยวนะ
วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์
สดนะคะพาเลาะแถวตลาดสดนะคะอ้อมๆนะแต่ประมาณตี 4ตี 5เนี่ยจะคึกคักนะคะบริเวณนี้
เป็นตลาดขายส่ง
ตรงนี้นะคะน้องทิพย์ก็เลี้ยวออกเลยนะคะอันนี้ก็จะมีเหลืออยู่แม่ค้าเล็กๆน้อยๆนี่ก็ออกจากตลาดนะคะเมื่อกี้นะคะ วันนี้นะคะดาและน้องทิพย์นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ